วันนี้เดี๋ยวเราพาทุกคนนะคะมาชมบรรยากาศ วันนี้ สิบแปด องศาทุกคน เมื่อวาน สิบเก้า อ่ะ เดี๋ยวเราดูบรรยากาศนะคะ รอบๆ รอบๆที่พาน้องหมาออกมานะคะ ที่ปกติที่เคยทำคลิปเนาะ วันนี้มีต้นไม้ ต้นเฟื่องฟ้านะคะ ออกเยอะเลยนะคะ วันนี้หนาวลงกว่าเมื่อวานอีกนะคะ วันนี้ สิบแปด องศาเลยทุกคน ไม่เคย ไม่เคยเจอแบบเย็นขนาดนี้นะคะ แต่ว่าก็ยัง ก็ยังโอเคอยู่นะคะ ก็ยังทนได้อยู่ เดี๋ยวเราเดินชมบรรยากาศสวยๆกันนะคะ ก็จะมีฝุ่นเยอะนิดนึงนะคะ เดี๋ยวต้องปิดแมสเพราะว่าแถบนี้ก็จะมีมอเตอร์ไซค์วิ่งนะคะ แครอท ไหนแครอทเห็น <laughs> แครอทก็ออกมาเดินเล่นนะคะ ยามเช้า คือแบบวันนี้อากาศเย็นลงอีกนะคะ ทุกคนก็ เดี๋ยวเรา สวัสดีค่ะลูกกวาง ลูกกวางเป็นไงบ้างบ้านลูกกวาง น่าจะอุณหภูมิลดเยอะนะ ขนาดบ้านแม่ยัง สิบแปด เลย ขนาดที่นี่ภาคกลางนะคะ ที่นี่บางปะอิน ตุลาพระอินทร์นะคะ บางปะอิน ว้าย คือแบบว่าเย็นมากนะคะ เย็น เย็น อ่า ในระดับหนึ่ง แครอทมาเล่นทางนี้ลูก พาแครอทออกมาเล่นนะคะ ออกมาออกกำลังกายนี่แหละมาเดิน เลิฟหนึ่งขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ลูกกวางมา มาทักทาย วันนี้วันจันทร์นะคะ สวัสดีวันจันทร์ด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนเริ่มงานอย่างมีความสุขนะคะ โชคดี ราบรื่นตลอดทั้งวันนะคะ เนี่ยลูกกวาง <laughs> เสื้อกันหนาว เสื้อกันหนาวใส่ มันเย็นน่ะ แต่ยัง ยังไม่ถึงขนาดว่าเย็น เย็นมากนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าอากาศแบบดีมากเลยนะคะ แต่ว่าข้างนอกเนี่ย ก็จะมีในเรื่องของฝุ่นนะคะ พี เอ็ม สองจุดห้า เนาะเนี่ย เดี๋ยวดูบรรยากาศ คือจะ คือมันจะผสมหมอกแล้วก็ฝุ่นอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ตอนนี้ก็ลมเย็นด้วยนะคะ พี่ แม่ก็เลยใส่แมสนะคะ ใส่แมส เป็นยังไงบ้างคะทุกคน ที่บ้านใครอากาศเป็นยังไงบ้าง มาแชร์กันนะคะ มาแชร์กันเห็นไหม ตอนนี้ก็ใกล้จะเจ็ดโมงนะคะ แต่ว่าอากาศยังแบบ ยังไม่มีพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ก็คือยัง ยังไม่ค่อยมีแสงแดดเนาะ ก็จะเป็นแบบครึ้มๆอย่างนี้นะคะ ก็คือยังมืดๆอยู่ สิบสอง องศาเหรอ ลูกกวาง สิบสอง องศาดูแลตัวเองด้วยนะ ที่บ้าน ที่บ้านแม่ บ้าน <coughs> บ้านต่างจังหวัดอะค่ะ บ้านที่ศรีสะเกษเมื่อวานนี้ก็ สิบสอง นะคะ แต่ที่นี่นะคะ บางปะอิน ประตูน้ำพระอินทร์เนี่ย เมื่อวาน สิบเก้า องศานะคะ วันนี้ วันนี้ สิบแปด <laughs> ลดลง แล้วมันมีลมด้วยอ่ะ เนี่ยเห็นไหม ลักษณะเหมือนจะเป็นฝุ่นนะคะ เป็นฝุ่น มันมีเหมือนฝุ่นแล้วก็เหมือนหมอกนะคะ โอ้ย เย็นมาก เย็นมากนะคะทุกคน ปกติแล้วก็จะไม่ค่อยแบบเจอลักษณะแบบนี้นะคะ เจอแบบหนาว อากาศอุณหภูมิลด สิบแปด สิบเก้า อะไรเงี้ยนะคะ นาน นานๆจะมีครั้งหนึ่งนะคะ นานๆจะมีครั้งหนึ่งเนาะ อันนี้ก็ แต่ก็ดีค่ะ ดี ถือว่าแบบเย็นสบายดีค่ะ แต่ถ้าใครที่ขี้หนาวก็จะไม่ชอบเนาะ อันนี้เดี๋ยวพาเดินชมบรรยากาศนะคะ ลูกกวาง ขอบคุณลูกกวางมากนะคะ มาเป็นเพื่อนแม่ อันนี้ก็ที่ อ่า แม่เคยมาถ่ายคลิปเกี่ยวกับ ต้นเฟื่องฟ้านะคะ หรือว่าต้นตรุษจีนนั่นเองนะคะ ดอกตรุษจีนช่วงนี้เฟื่องฟ้าเนี่ยจะออกดอกแบบสวยมากนะคะ เพราะว่าก็อยู่ในบรรยากาศแบบช่วงเทศกาลตรุษจีนเนาะที่ผ่านมา เขาจะออกดอกช่วงนี้เยอะนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกต้น สองต้นเนี่ยที่แบบสวยมาก พะเยา สิบสอง องศาดูแลสุขภาพด้วยนะคะลูก เดี๋ยว เดี๋ยวแม่พากลัว กลัวภาพมันสั่นไหวเนาะ เดี๋ยวจะพามาดูอีกต้นหนึ่งที่แบบว่าสวยมากเลยนะคะ สำหรับไอ้เฟื่องฟ้านะคะ เหมือนซากุระเลย เดี๋ยวมาดูซากุระกันทุกคน ซากุระบ้านเราก็มีนะ เจ้าแครอทวิ่งนำหน้า อ่ะ เดี๋ยวดูให้ดูต้นนี้ มีคนเอาพวงมาลัยมาห้อยเลย <laughs> ต้นนี้สวยไหมลูก ถ้ากลางวันเนี่ยเขาจะออกเป็นสีชมพู ดูไกลๆคล้ายกับซากุระเนาะ สวยเห็นไหมพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยทุกคน อ่ะ แต่ว่าต้นนี้จะสีสันสวยงาม สีเข้มกว่า เวียนหัวไหมเนี่ย ต้องขออภัยด้วยนะคะท่าน <coughs> นี่ต้นนี้จะออกสีออกชมพูออกแดงนะคะ ชมพูออกแดง ว้าย อากาศเย็นดีค่ะ สิบแปด องศานะคะ ที่นี่ภาคกลางนะคะ ตูนาพระอินทร์บางปะอิน อ่ะ กรุงเทพก็น่าจะใกล้ๆกันนะคะ เพราะว่าอยู่เขตไม่ ไม่ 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 ไม่ต่างกันมากนะคะ แครอทมานี่แล้ว เจ้าแครอทไปไกล ดูเจ้าแครอทไปนู่นแล้วไม่ยอมกลับมา เจ้าแครอทไปนู่นแล้วทุกคน ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็กลับมาถ้าแม่แม่ไม่ตามเขาไปนะคะ นี่ก็ชมบรรยากาศสวยๆนะคะ บรรยากาศสวยๆแล้วก็ลมแรงนิดนึงนะคะทุกคนต้องขออภัยในเสียงลมด้วยเนาะ แต่ว่าเห็นแล้วก็อดไม่ได้นะคะ ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนก็ดื่มน้ำอุ่นนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าคอระคายคอเนาะ อันนี้จะเป็นที่โรง โรงจอดรถนะคะ รับจ้างจอดรถ แครอทมาเลย มาเลยลูกมาเลย เออลมเย็น ก็จะมีเสียงลมนิดนึงนะ มาแล้วมาแล้วเจ้าแครอทวิ่งอยู่นู่นแล้ว แต่อากาศก็จะแบบแห้งๆนิดนึงเนาะ แห้งๆแบบมีหญ้ามีอะไร แห้งๆนะคะ แล้วก็มีฝุ่น มีฝุ่นอยู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูต้นนั้นดีกว่า <coughs> ลูกชายสุดที่รักมาด้วยขอบคุณมากนะคะ พี่กวาง คิดถึงอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะเงียบๆไปนะคะ เมื่อ อ่า เมื่อวัน <coughs> เมื่อวันเสาร์แม่ก็ไปงานแต่งนะคะ ยังไม่ได้ตัดคลิปยังไม่เสร็จเลยนะคะ แล้วก็มีคลิปไปเที่ยวกรุงเทพ <chuckles> ไปนั่งรถไฟฟ้ายัง ยังไม่ได้ลงคลิปเหมือนกันค่ะ ค่ะ อ๋อ ดูบรรยากาศสวยๆกันนะคะ ดอกไม้สวยๆค่ะ อากาศเย็นๆ นี่สวยเนาะ ต้นนี้สวยมากเลยค่ะ เป็นออก อันนี้สีออกบานเย็นนะคะ บานเย็น ชมพูบานเย็น ส่วนต้นตะกี้ก็จะเป็นชมพูแดงนะคะ ออกแดงแล้วก็ออกดอกเยอะนะคะ เฟื่องฟ้าก็เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่คนนิยมปลูกไว้ตามรั้วบ้านนะคะ มาเลยแครอท ตกใจ ดูแครอทตกใจ แครอทตกวิ่งมาใหญ่เลย เนี่ย ทุ่งกว้างของแครอทเขาล่ะ มาวันนี้แม่แม่เห็นอากาศดีๆเย็นๆนะคะ ก็เลยมาไลฟ์คิดถึงเพื่อนๆนะคะ คิดถึง ถ้า ถ้าอยู่ ถ้าอยู่บ้านนอกเนี่ยก็คือแบบก่อกองไฟนะคะ ก่อกองไฟแล้วก็ผิงไฟกัน แล้วก็ อ่า ปิ้งข้าวกันนะคะ เขาเรียกข้าวจี่เนาะ แถวบ้านแม่ แถวบ้านแม่อีสานก็จะเรียกจี่ข้าวจี่นะคะ มีอะไรก็มาย่างมาเผาไฟนะคะ ก็ เป็นอะไรที่ ถ้าหนาวๆเยอะๆนะ แต่ แต่ถามว่าดีไหม อากาศเย็น ดีค่ะ เฮ้ย โอเค นี่เห็นไหม ถามว่าอากาศเย็นดีไหม ก็ดีค่ะ มันดีกว่าร้อนอยู่เนาะ แต่ว่าถ้าเย็นมากก็จะไม่ไหวนะคะ เย็นน้อยๆอย่างเงี้ยโอเคอยู่ค่ะ โอเค โอเคแบบ มันมีความสดชื่นนะคะ มีความสดชื่นเนาะ อย่างน้อยก็ได้สัมผัสคำว่าฤดูหนาวอะไรประมาณนี้นะคะ ฤดูหนาวเป็นยังไงเราก็ไม่รู้จักเนาะ สมัยก่อนนี่คือหนาวแค่แป๊บเดียวนะคะ แต่ว่าปีนี้เนี่ยหนาวนานนะคะ ตั้งแต่ปลายปีนะคะ หนาวนานจนมามกรากุม อ่า จะกุมภาแล้วนะคะ ก็ยัง เอ่อ มีความรู้สึกว่าอากาศเนี่ยหนาว หนาวเย็นนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ก็ดี ถือว่าดีนะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบว่าให้เราได้ ได้ชื่นใจนิดนึงนะคะ สำหรับฤดูหนาวนั่นเองนะคะ ดูบรรยากาศ ก็เป็นทุ่งนะคะ ที่มาให้เจ้าแครอทเห็นเจ้าแครอทนะ แม่ก็พูดไปแครอทก็อยู่นั่นแหละ อะไรประมาณนี้นะคะ บรรยากาศก็ดีเนาะ เดี๋ยว เหมือนอยู่ในฟูจิ ตอนนี้มือเย็นแล้วนะคะ <laughs> มือแข็ง ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามา นี่อีกสีหนึ่งนะคะ ตัวนี้แถบนี้จะเป็น อ่า ไทรนะคะ ไทรประดับ เขาประดับ ประดับไว้ข้างรั้ว อ่า โรงรถนะคะ ไทรประดับนี่ก็จะเป็นต้นไม้ที่ทนนะคะ แล้วก็สะ อ่า นิยมปลูกประดับตามรั้วนะคะ <coughs> อ๋อ วิ่งกับพ่อ พ่อไปทำงานแล้วค่ะ วิ่ง วิ่งคนเดียว พ่อไปทำงานได้เช้าแล้วค่ะ หกโมง หกโมงครึ่งออกไปแล้ว ไทรประดับนี่นะคะ ก็จะสามารถกรองฝุ่นได้ในระดับหนึ่งนะคะ ถ้า ถ้าปลูกแบบว่าเยอะๆ หรือว่าเป็นพวกอโศกอะไรเงี้ย จะเป็นแบบ เออ เป็น เป็นที่กั้นฝุ่นแบบว่านี่เขาก็จะมีแบบรถมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านอยู่เนาะ มันก็จะมีฝุ่นเยอะอะไรเงี้ย เขาก็เลยเอาสแลนสีดำเนี่ยกั้นรั้วนะคะ แล้วก็ปลูกไทรเกาหลีไว้นะคะ เพื่อที่ อ่า กั้นฝุ่นไม่ให้เข้าไปเยอะนะคะ ข้างในก็จะเป็นโรงรถอย่างนี้แหละ ก็เป็นการจัด อ่า เขาเรียกอะไร จัดไม้ประดับริมรั้วนั่นเองนะคะ ก็มีต้นเฟื่องฟ้านี่เขาปลูกไว้เยอะนะคะ เป็นยังไงน้อง น้องกวาง สวยไหม อันนี้ก็แม่ก็ขอให้ลูกกวางนะคะ ขอให้ราบรื่นนะคะ ในเรื่องของพินนะคะ รอ รอพินเนาะ ก็ขอให้ได้พินมาไวๆนะคะ จะได้เปิดสร้างรายได้ได้เนาะ อุ้ยหนาวมากหนาวมาก ทุกคนหนาวมาก มือเย็นเต้ยเลย โอเคนะคะ เดี๋ยวยังไงลูกกวาง เดี๋ยวแม่ไปก่อนนะ อย่าวิ่งลูก กลัวแครอทก็จะไปวิ่งเห่าค่ะ มานี่ ไม่ไปนะลูก มานี่มา เร็ว มา มาเร็ว แครอท ไม่ไป นั่นนั่นนั่นมานี่ มานี่ เห็นคนวิ่งเขาตกใจค่ะ <laughs> เจ้าแครอท วิ่งไปหาเขานะไม่อะไรหรอก อย่าไปเห่าค่ะ เฮ้ย ขอให้ประสบความสำเร็จเร็วๆนะคะ ลูกกวาง นี่เห็นไหม พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยเนี่ยกำลังขึ้นแล้วเนี่ย เห็น เห็นพระอาทิตย์ไกลๆเนาะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่มารับชมนะคะ ชมบรรยากาศอากาศ อากาศยามเช้านะคะ ที่แบบออกมาเดินออกกำลังกายนะคะ เมื่อวานนี้ออกมามืดนะคะ เมื่อวานนี้ออกมาหกโมงที่แบบที่นี่แบบมืดมากนะคะ ก็จะเป็นที่ว่างๆเนาะ เราก็ก็กลัวเหมือนกันนะคะ แต่ว่าวันนี้ออกมาสายนะคะ วันนี้ออกมาสายก็เลยเก็บภาพบรรยากาศเนี่ยนะคะ พระอาทิตย์สวยมาก อ๋อ ไม่ได้ทักหาแม่ โอเค เนาะ แม่ก็ขอให้เนี่ยแหละ ผ่านไปด้วยดีนะคะ ขอให้ผ่านไปด้วยดี อ่า ยังไงถ้า ถ้ามีปัญหาอะไรก็บอกแม่นิ่มเนาะ บอกแม่นิ่ม แม่นิ่มจะได้ช่วยเหลือไปอีกนะคะ สวัสดียามเช้าค่ะทุกคนนะคะ วันนี้มาชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศยามเช้านะคะ วันนี้ที่นี่ สิบแปด องศานะคะ นี่มันเป็นชุมชนเมืองด้วยนะคะเนี่ย จะมี จะมีหอพักเยอะมากนะคะ เนี่ย ที่มอง ที่เรามองเห็นเป็นตึกสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะ ก็คือเขตนี้ก็จะเป็น อ่า ใกล้ๆกับมีบริษัทเยอะนะคะ มีบริษัทใกล้นวนครนะคะ ใกล้บางปะอินนะคะ อยุธยานี่ไม่ใกล้นะคะ เพราะว่าจะอยู่ชานเมืองมาทางปทุมนะคะ ก็เลยจะมีหอพักเยอะนะคะทุกคน แต่ว่าตรงนี้ก็ใกล้ๆหมู่บ้านแม่นะคะ ก็จะเป็นที่ว่าง อ่า แครอท <laughs> ไปแล้วแครอท แล้วแครอทไล่กวดเขาทำไมลูก มานี่เลย มานี่ มาดูพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ย โห พระอาทิตย์ขึ้นสวยมากเลยทุกคน ไม่ไปนะลูก ไม่ไป ไม่ไป ไม่ไปครับ ไม่ไป น่ะ เห็นไหม สนุก วิ่งไล่กวดเขาทุกวันเลย วัน <chuckles> มีอยู่วันหนึ่งอะไปไล่กวดคน คนผู้หญิงคนนั้นเขาจะ สวัสดีค่ะพี่ไก่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ โอ้ แบบว่าวันนี้ที่กรุงเทพอากาศเท่าไรแล้วคะวันเนี้ย หนู อ่า บางปะอินเนาะ ใกล้ ๆ มันก็ไม่ไกลกรุงเทพเท่าไรนะคะ ของหนูก็ประมาณ สิบแปด องศานะคะ วันนี้อากาศลดเยอะ เมื่อวาน สิบเก้า นะคะ ขอบคุณพี่ไก่นะคะที่เข้ามาให้กำลังใจกันเนาะ พอดีหนูเห็นอากาศดี ๆ นะคะ อากาศเย็นก็เลยพาชมพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ พาชมต้นไม้ดอกไม้นะคะ คุย คุยเล่นกันนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นชุมชนกึ่งเมืองกึ่ง อ่า กึ่งบ้าน ๆ นะคะ ก็จะมีตึกรามบ้านช่อง ตึก ตึกที่เป็นหอพักเนี่ยเยอะค่ะ ก็มีพนักงานบริษัทเยอะค่ะที่นี่ ใกล้ ใกล้มหาวิทยาลัยด้วยเนาะ ใกล้มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ด้วยนะคะ ก็เลย อ่า ที่ที่หนูเคยไปออกกำลังกายน่ะ อยู่ไม่ไกลเท่าไรนะคะ อุ๊ย เย็นมากเลยทุกคน อากาศเย็นค่ะ นี่พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะ มาเมื่อกี้พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น อันนี้เขาขึ้นโผล่พ้นชายคาลงโรงรถนะคะ ลง ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามาเนาะ ขอบคุณลูกกวางด้วยนะคะ โอ้ย จะลดอีกแล้วลูกกวาง โอ้ ถ้าลดลง สิบห้า นี่ฮาไม่ไหวเลยนะ คือแบบว่ามันไม่เคยเจอแบบนี้เนาะ ลูกกวางก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ อยู่พะเยาก็เหนือนะคะ เหนือจะ ถ้าเหนือลด บ้านแม่ก็ลดนะคะ บ้านแม่ลด เหนือยิ่งลดเข้าไปอีกนะคะ แต่ก็ถือว่าได้สัมผัสอากาศเย็นเนาะ มีก็แบบมีโมเมนต์ได้ใส่เสื้อกันหนาว อะไรเนี่ย เสื้อ เสื้อกันหนาวตัวนี้ จะบอกว่าซื้อมานานมากเลยนะคะ ก็คือได้ ไอ้ใส่อยู่ญี่ปุ่น ใส่คือตอนไปเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ แต่ แต่ตอนนั้นยังไม่ได้ทำยูทูบ <chuckles> ไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ ก็เก็บไว้นะคะ เก็บไว้เสื้อกันหนาว เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ซื้อนะคะ <chuckles> ลูกกวางบอกค่ะ โอ้ ปริมณฑล สิบแปด องศา ใช่ค่ะ หนูก็ อ่า จะกึ่งปริมณฑล เพราะว่าหนูจะติดกับเขตปทุมธานีค่ะ ก็ไปจากบ้านไปรังสิตนี่ก็ประมาณ อ่า ยี่สิบ นาทีก็ถึงค่ะ ยี่สิบ นาทีถึง หนูก็ไปถ้าใกล้ที่สุด ห้างใกล้ที่สุดก็จะมีนี่แหละ ห้างใหญ่ๆก็ฟิวเจอร์พาร์คค่ะ ที่อยู่ใกล้บ้านเนาะ หัวฟูเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวอีกสัก สาม นาทีนะคะ จะล่ำลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ก็ขอบคุณสี่ล้านดวงใจนะคะ ลูกกวางขอบคุณให้แม่ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณพี่กาย ขอบคุณ อ่า คนที่มารับชมนะคะ เรียลไทม์ แล้วก็ย้อนหลังด้วยนะคะ ก็ส่งบรรยากาศอากาศเย็นๆให้กับทุกคนนะคะ ได้สัมผัสอากาศเย็นไปด้วยกันเนาะ เย็นทั่วประเทศเลยนะคะ ยกเว้นภาคใต้ ภาคใต้เนี่ย ถ้าเรา ถ้าเรายิ่งเย็นมากนะคะ บ้านเขาก็จะฝนตกเยอะค่ะ ฝนตกแบบหนักเลยอะ เราก็ภาวนาให้ทุกคนเนาะ รอดปลอดภัยนั่นเองนะคะ พระอาทิตย์กำลังขึ้นสวยเลยนะคะ ออกมาผึ่งแดดกันนะคะทุกคน แต่ว่าข้างนอกเนี่ย แบบลมแรงค่ะ ลมแรง แล้วก็มันก็เลยเย็นนะคะ ลมแรงก็เลยทำให้เย็น แครอทหนาวไหมลูก <chuckles> แครอทจะหนาวไหม มาดูดอกไม้กันต่อนะคะ ก็ส่งบรรยากาศความสดชื่นนะคะ สวยงามให้กับทุกคนเนาะ รับพลังความสดชื่นในยามเช้านะคะ ก่อนที่เราจะชีวิตของเราจะเริ่มต้นทำอะไรนะคะ ส่วนตัวนะคะ ชอบพระอาทิตย์ ชอบแสงแดด ชอบดอกไม้ใบหญ้าอะไรประมาณนี้นะคะ ภูเขา คือ คือทุกอย่างที่เป็นธรรมชาติอะจะ จะชอบหมดเลยนะคะ ก็มันทำให้ชีวิตของเราอะมีความสุขนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีรถออกมาจากโรงรถนะคะ รู้สึกว่าเวลาที่เราได้แบบ ได้ดูอะไรที่มันสวยๆ แม้ว่าบรรยากาศหรือว่าแถวบ้านเรามันอาจจะไม่มีภูเขาไม่มีอะไรเงี้ย แต่แบบพอเราออกมา เออ เราก็เห็น เออ สิ่งนี้สวยเนาะ อะไรเงี้ย พระอาทิตย์ขึ้นสวยเนาะ อะไรเงี้ย ที่ไหนก็สวย ดอกไม้เนี่ย ดอกไม้ริมถนนริมทางนี่ก็สวย สวยมากเนาะ อันนี้ เออ ยอมรับอยู่ว่าเขากำลังออกดอกเยอะนะคะ นี่ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวก็จะลา <coughs> ลูกกวางไปแล้วนะ เนี่ยเอามา เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะมาลาตรงนี้นะคะ อ่า ก็ลาเพื่อนๆนะคะ เท่านี้นะคะ เดี๋ยวยัง ยังไงเรามาเจอกันใหม่นะคะ วันนี้ส่งบรรยากาศดีๆนะคะ ยามเช้า บรรยากาศเย็นๆนะคะ สิบแปด องศา สิบเก้า องศา ให้กับเพื่อนๆนะคะ นี้สดจากบางปะอิน เอ่อ ประตูน้ำพระอินทร์บางปะอินนะคะ อยุธยานะคะ มาแชร์แบ่งปันให้กับเพื่อนๆ เท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันใหม่นะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณลูกกวาง ขอบคุณพี่ไกลนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมให้กำลังใจนะคะ บ๊ายบายค่ะ